สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนากลาง ทุ่งนาห่างไกลหมู่บ้านเพื่อน วันนี้เป็นเช้าของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนาะ เราก็ มา ชมบรรยากาศกลางทุ่งนาเนาะบังเอิญมาเจอเพื่อน เราก็จะไปธุระข้างนอกแต่ว่าบังเอิญมาเจอฝูงวัวฝูงใหญ่เลย ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ โอ้ รถไถนามาโอ้วัวกำลังอยู่ในในทุ่งนาเนาะเต็มเลยนี่ ยังไงเนาะนี่ รถไถก็มาวัวกำลังกินหญ้าอยู่ เต็มทุ่งนาเลย เจ้าของวัวหรือเปล่าเจ้าของนายืนอยู่ตรงโน้นนั่นเพื่อน เป็นเจ้าของนาหรือเจ้าของวัวเนาะ โอ้ ใช่เจ้าของวัวบ่
แมน
อ๋อ
ถ่ายทำคอนเทนต์
อันนี้ ในรถอยู่ไหน มอเตอร์ไซค์อ่ะ เอ้าที่ได้รถบ้านอ๋อเดินมาหารถบ่ อ๋อ อ๋อ
ก็นำมาเด้ง
นั่นนั่นเรือตัวหนึ่งอยู่นู่น
ไหนเอออะไร
โอ้ เจ้าของวัวขี่รถมาจอดอยู่ตรงนี้เนาะ มาเฝ้าดูวัวเพื่อนตอนกลางวัน จะได้กินน้ำหรือเปล่า ถ้าอยู่ห่างจากถนนเราก็อาจจะหาไม่เจอเพื่อน วันนี้จะว่าจะไปธุระว่าจะเดินทางไกลนิดหนึ่ง บังเอิญมาเจอฝูงวัวตรงนี้พอดีเลย ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนได้ชมกันก่อน ตอนเช้าๆพิกัดก็เป็นเขตของตำบลนาดีเนาะอำเภอเมือง ฝูงวัวก็เดินกินหญ้าใกล้ๆกับ ที่คนไถนาอยู่นั่นเพื่อนนี่รถไถนาก็ขับไถนาไป แปลงที่ว่างๆอยู่ข้างๆตรงนี้ก็ฝูงวัวเต็มเลยเพื่อนเพราะว่าพื้นที่เริ่มลดลงแล้ว พื้นที่เลี้ยงวัวเริ่มลดลงแล้ว ชาวนาเริ่มเร่งไถนาแล้วตอนนี้ ฝนตกมาแค่ นิดเดียวเนาะยังไม่เปียกเท่าไหร่แต่ชาวนาก็เริ่มเร่งไถนาแล้วเพราะว่าถึงช่วงเดือนพฤษภาแล้ว เริ่มถึงฤดูทำนาแล้วเพื่อน วัวต้องเร่งกินหญ้าเพื่อนแข่งกับรถไถกำลังไถนาเนาะ ชาวนารีบไถนามากเลย วัวก็เร่งกินหญ้าให้ทันเนาะเพื่อนเพราะว่า ชาวชาวบ้านกำลังจะเร่งไถนาให้เสร็จเนาะ ที่กินหญ้ากำลังจะไม่มีแล้วตอนนี้วัวก็เลยรีบกินหญ้าก่อน กินแข่งกับรถไถ <laughs> วัวกินหญ้าแข่งกับรถไถเดี๋ยวรถไถจะไถมาถึงแล้ว ไถมาถึงแล้วตอนนี้ เหลือพื้นที่กินหญ้าไม่เยอะนะเพื่อน ต้องรีบกินก่อนตอนนี้ เดี๋ยวกินไม่ทันเดี๋ยวไถหมดก่อน อืม รถไถก็รีบไถนามากเลยเนาะวัวกำลังจะหมดที่กินหญ้าแล้วตอนนี้ อืม วัวก็รีบกินหญ้าเร็วๆหน่อยเด้อเดี๋ยวไม่มีที่จะกินหญ้าแล้วตอนนี้ เหลือน้อยแล้วพื้นที่เหลือน้อยแล้ว ถึงฤดูทำนาแล้วเนาะ รถไถก็ มาไถตรงนี้อีกต่างหาก <laughs> วัวก็มาอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อน เหลือแค่ไม่กี่แปลงเนาะ ให้วัวกินหญ้าก่อน ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เป็นบรรยากาศตอน กลางวันเนาะวันนี้วันวันนี้วันที่สิบห้าพฤษภาเนาะสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเพื่อนเรามาเจอฝูงวัวพอดีกลางทุ่งนาเนาะกำลังกินหญ้าแข่งกับรถไถไถนา <laughs> วัวจะกินทันหรือเปล่า น่าจะทันอยู่เนาะเพราะว่ารถไถนาก็ไถไม่ค่อยได้แล้ว ดินแข็งอาจจะช้านิดนึงแต่ก็จะต้องไถหมดนี่แหละ <laughs> เป็นบรรยากาศตอนกลางวันเนาะเพื่อน เราผ่านมาตรงนี้พอดีเนาะมาเจอฝูงวัวพอดีปกติก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกเพื่อนแต่ว่าที่อื่นก็น่าจะไถหมดแล้วเนาะเหลือแค่ตรงนี้นิดเดียว วัวก็เลยต้องมารวมกันอยู่ตรงนี้ ฝูงวัวเยอะมากเลยเพื่อน เต็มทุ่งนาเลยตอนนี้ รถไถก็มาพอดีวัวก็มาถึงตรงนี้พอดีพร้อมกัน <laughs> ต่างคนต่างกินต่างคนต่างไถทีนี้ บรรยากาศฝูงวัวฝูงใหญ่เนาะ กำลังกินหญ้าแข่งกับ ความเร็วของรถไถ <laughs> ที่จะไถนาที่จะไถ แปลง หญ้าตรงนี้ <laughs> วัวกินทันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องคอยดูเพื่อน หญ้าก็นิดเดียวสั้นๆเนาะ รีบก็ไม่ได้อีก ไถหมดแล้วก็ไม่รู้จะไปเลี้ยงตรงไหนแล้วเพื่อน น่าจะเลี้ยงใน ข้างๆป่าข้างๆทางหรือเปล่าต่อไป ไม่มีที่จะเลี้ยงเนาะทุ่งนาก็เริ่มไถนาเกือบหมดแล้วตอนนี้ หาที่เลี้ยงวัวได้ลำบากแล้วตอนนี้ คนที่มีสวนก็เลี้ยงตามสวนได้เนาะ โอ้ <laughs> เรามาถึงเห็นฝูงวัวสักครู่หนึ่งรถไถก็ตามมาเลยทันทีเนาะ <laughs> ลงไปไถตรงนั้นพอดีเลย วัวต้องเดินขึ้นมาไปอยู่อีกแปลงหนึ่ง <laughs> อยู่ใกล้สระน้ำสระใหญ่เนาะกลางทุ่งนาเพื่อน รถไถก็ไถตรงนั้นพอดีเดี๋ยว ฝูงวัวต้องเดินลัดเอรอยไถไปกินน้ำตอนกลางวัน ตรงนั้นเลยเนาะ แต่ถ้าข้าวงอกแล้วก็เดินผ่านไม่ได้เพื่อนตอนนี้กำลังไถอยู่ยังไม่ได้หว่านข้าวนะ ไถทิ้งไปรอบหนึ่งก่อน น่าจะได้ครึ่งวันหรือเปล่าฝูงวัวกินหญ้าตรงนี้ น่าจะทันอยู่เนาะ ขอบคุณสำหรับการชม ตั้งแต่ต้นจนจบเด้อเพื่อนนี่บรรยากาศฝูงวัวฝูงใหญ่เลยกลางทุ่งนาเนาะ กินหญ้าแข่งกับรถไถตอนนี้ <laughs> รถไถก็มาจากไหนไม่รู้ <laughs> ตอนแรกมายังไม่เห็น พอมายืนได้สักพักหนึ่งเห็นรถไถวิ่งมาตามมา <laughs> ลงไปไถตรงนี้เลย เราต้อง จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปต่อไปเด้อ